แนะนำขั้นตอนการยื่นคำร้องสำหรับนักศึกษา ขอลงทะเบียนเรียนเน้นและขอลงทะเบียนเรียนแทน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเน้น และลงทะเบียนเรียนแทนกันนะครับ ซึ่งต้องดำเนินก่อนวันครบกำหนดการลงทะเบียนเรียน โดยเรามาทำความเข้าใจกับการลงทะเบียนเรียนเน้น และการลงทะเบียนเรียนแทนกันก่อนนะครับ การลงทะเบียนเรียนเน้น นักศึกษาที่ได้ระดับคะแนน ดี หรือ ดี บวกในรายวิชาที่ต้องใช้ประกอบการอนุญาตประกอบวิชาชีพตามกฎหมาย มีสิทธิ์ลงทะเบียนเรียนรายวิชานั้นซ้ำอีกได้ การลงทะเบียนเรียนนี้เรียกว่าการลงทะเบียนเรียนเน้น แต่ถ้าเรียนครบหลักสูตรแล้วจะไม่สามารถทำได้ นักศึกษาที่ได้คะแนนในรายวิชาใดต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือ C เพื่อผลประโยชน์ในการยกค่าระดับคะแนนเฉลี่ยสะสม มีสิทธิ์ขอเรียนเน้นในรายวิชานั้น หรือวิชาอื่นแทนได้แล้วแต่กรณี แต่ต้องอยู่ภายในระยะเวลาการศึกษาตามที่หลักสูตรกำหนดครับ การลงทะเบียนเรียนแทน นักศึกษาที่ได้ระดับคะแนน F U W ในรายวิชาบังคับ ต้องลงทะเบียนเรียนรายวิชานั้นซ้ำอีกจนกว่าจะได้ระดับคะแนนตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ แต่หากเป็นรายวิชาเลือก นักศึกษาอาจลงทะเบียนเรียนในรายวิชาอื่นในกลุ่มวิชาเดียวกันแทนก็ได้ครับ การลงทะเบียนเรียนเน้นหรือลงทะเบียนเรียนแทน จะใช้เกรดที่ดีที่สุดในการใช้คำนวณเกรดเฉลี่ยสะสมครับ โดยขั้นตอนการโหลดเอกสารคำร้องขอมีดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ สวท หรือสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน สอง จากนั้นเราต้องไปในส่วนของนักศึกษาแล้วไปที่แบบฟอร์มคำร้องขอ สาม เลือก สวท ยี่สิบ แล้วกดรูปดาวน์โหลด สี่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการพิมพ์เอกสารนั้นออกมาเพื่อดำเนินการในขั้นถัดไป ในขั้นตอนการยื่นคำร้องขอมีดังนี้ครับ โดยเริ่มจากกรอกคำร้องขอจากเอกสารที่ดาวน์โหลดมา นักศึกษากรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย จากนั้นกรอกคะแนนเฉลี่ยสะสมและหน่วยกิตที่ลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาปัจจุบัน เสร็จแล้วเลือกว่าจะลงทะเบียนเรียนเน้นหรือลงทะเบียนเรียนแทน จากนั้นใส่ข้อมูลรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนที่ผ่านมา และอีกฝั่งใส่ข้อมูลรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนเรียนเน้น หรือลงทะเบียนเรียนแทน เสร็จแล้วใส่หน่วยกิตรวมของภาคการศึกษานี้ทั้งหมด แล้วตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วลงนามนักศึกษา จากนั้นนำไปยื่นให้กับอาจารย์ผู้สอนในรายวิชานั้น ลงนามให้ลงทะเบียนเรียนลงทะเบียนเรียนแทนได้ จากนั้นนำและคณบดีลงนามแล้วนำไปชำระเงิน แล้วจึงนำไปยื่นให้กับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน จึงสำเร็จขั้นตอนการยื่นขอลงทะเบียนเรียนเน้น หรือลงทะเบียนเรียนแทน จบกันแล้วนะครับ กับการแนะนำการยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเน้น และลงทะเบียนเรียนแทน หากนักศึกษาสงสัยในส่วนไหน สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน ข้อบังคับว่าด้วยการศึกษาในเว็บไซต์ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน เพจ เฟซบุ๊ก สวท มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิได้เลยครับ ขอบคุณ